เรียนท่านประธานและคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลของผู้อำนวยการสถานศึกษา ข้าพเจ้า นายกฤษฎา จันนวล ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองเรือพิทยาคม สหวิทยาเขตบัวบาน อายุ สี่สิบเจ็ด ปี วุฒิปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา ปัจจุบันเป็นข้าราชการรับเงินเดือนอันดับคศสาม ตำแหน่งเลขที่ ห้าเจ็ดห้าสามเจ็ด ขั้น สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท เกษียณอายุณวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในรอบครึ่งปีที่แล้วมาไม่มีวันลา ไม่ได้ขออนุญาตไปศึกษาในประเทศ หรือไปศึกษาฝึกอบรม หรือดูงานณต่างประเทศ ไม่อยู่ระหว่างถูกสอบสวนทางวินัย ไม่ถูกลงโทษทางวินัย และไม่ถูกฟ้องคดีอาญา สรุปผลการปฏิบัติงานเฉพาะในรอบครึ่งปีที่แล้วมา เฉพาะงานที่สำคัญโดยย่อ ผลการขับเคลื่อนนโยบาย ไทยสต็อปโควิด และกรมอนามัย มอบใบประกาศให้โรงเรียนหนองเรือพิทยาคม ผ่านมาตรฐานสถานศึกษา สะอาดปลอดภัย ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เป็นวิทยากรโครงการฝึกอบรม ให้ความรู้โครงการพัฒนาคุณภาพ ผู้เรียนค่ายลูกเสือมัคคุเทศก์ ณ พิพิธภัณฑ์กุดกวางสร้อย และโครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริ ลำห้วยบอง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู เป็นสมาชิกของสมาพันธ์องค์กรวิชาชีพครูไทย ประเภทบุคคล ตามข้อบังคับสมาชิกของสมาพันธ์องค์กรวิชาชีพครูไทย พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปฏิบัติหน้าที่ผู้ทรงคุณวุฒิในการตรวจขั้นที่ห้า ขั้นปฏิบัติการและประเมินผลบุคลากรทางการลูกเสือ เพื่อให้มีคุณวุฒิวุฒิแบบให้แก่ผู้ที่ผ่านการฝึกอบรม บุคลากรทางการลูกเสือ พุ่งกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ขั้นความรู้ชั้นสูง ณ กองลูกเสือในสังกัดจังหวัดหนองบัวลำพู ได้รับคำสั่งสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดหนองบัวลำพู เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการของนางสาวอิสราพิมพ์คีรี ครูโรงเรียนหนองเรือพิทยาคม สาขาวิชาคณิตศาสตร์ เป็นวิทยากรอบรมโครงการนิเทศการจัดกิจกรรมลูกเสือในสถานศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงเรียนบ้านขอบเหล็ก อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู เป็นวิทยากรอบรมโครงการนิเทศการจัดกิจกรรมยุวกาชาดในสถานศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงเรียนเมืองใหม่วิทยา อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพู เข้าร่วมการอบรมโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ณ โรงแรมภูฟ้ารีสอร์ท อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู ส่งครูเข้าร่วมโครงการฝึกอบรมหลักสูตรการฝึกอบรมพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงแรมภูฟ้ารีสอร์ท อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู ได้รับคำสั่งสำนักงานลูกเสือยุวกาชาดและกิจการนักเรียน ให้เป็นวิทยากรให้การฝึกอบรม เจ้าหน้าที่และผู้บังคับบัญชายุวกาชาด หลักสูตรครูผู้สอนกิจกรรมยุวกาชาด รุ่นที่ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด ณ โรงแรมภูฟ้ารีสอร์ท อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู เป็นวิทยากรแกนนำลูกเสือจิตอาสาพระราชทานประจำจังหวัดหนองบัวลำพู ผลงานที่ประสบผลสำเร็จ ประกาศสมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย เรื่องผลการพิจารณา ให้นายกฤษฎาจำนวนโรงเรียนหนองเรือพิทยาคม ได้รับการคัดเลือก กรรมการและเลขานุการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น ประกาศสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเรื่องรายชื่อโรงเรียนต้นแบบลูกเสือของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลการคัดเลือกคือโรงเรียนหนองเรือพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำพู ประกาศสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดหนองบัวลำพู เรื่องผลการประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี ระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนหนองเรือพิทยาคม ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ ประกาศสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดหนองบัวลำพู เรื่องผลการคัดเลือกโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนหนองเรือพิทยาคม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ขอรับรองว่ารายงานดังกล่าวข้างต้นเป็นความจริง นายกฤษฎาจันนวล ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองเรือพิทยาคม